สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blessmysoul นะคะนะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน ยิปซีแฟร์ นะคะนะ ครั้งที่ 5 นะคะ ซึ่งปีนี้จัดที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ เป็นงานครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยงานค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กิฟมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีกว่าปีที่แล้วมากๆนะคะ ที่สำคัญคนเยอะมากๆนะคะ แถมร้านค้าต่างๆนะคะ ก็ยังมากมายเหมือนเดิม แถมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะนะ งานนะคะก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปร่วมชมกันได้ สำหรับการเดินทางนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นั่ง BTS นะคะ ลงสถานีสนามกีฬานะคะ ออกประตู 3 ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่นำรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดได้ที่หอศิลปวัฒนธรรมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในงานกันนะคะนะ ก็เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงนะคะ นิทรรศการของไพ่ทาโร่นะคะ ที่เป็นฝีมือคนไทยทั้งหมดนะคะ ซึ่งบางชุดเนี่ยก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ว่าบางชุดเนี่ยก็ไม่ได้จัดจำหน่ายแล้วนะคะนะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะไปดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย ก็สามารถไปเดินชมได้เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ด้านในก็จะเจอกับบูธของอาจารย์กามลนะคะ จากคนมองฟ้านะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเอเชียบุ๊กนะคะ ก็ได้มาจัดซุ้มด้วยนะคะนะ โดยที่ โปรโมชั่นของทางเอเชียบุ๊กนะคะ ก็คือซื้อครบ 2,500 บาทนะคะ ลด 15% ซื้อครบ 4,500 บาท ลด 20% ค่ะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงสัมภาษณ์นะคะ เสียงมันอาจจะขาดๆหายๆบ้างนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูบูธแรกกันเลยนะคะ ก็คือบูธของ deckstiny ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ deckstiny ปีนี้ต้องบอกว่าบูธใหญ่มากๆนะคะ พบกับหมอเมธเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
ครับมาด้วย มี
ขออนุญาต
ไมค์ ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
จับอย่างนี้เนาะ
ได้โอเค ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะบูธของเราใหญ่ไปกว่าเดิมมาก
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ อยาก ว่ามี ทุกคนนะครับอย่างรอบนี้เนี่ยเราก็จะมาในธีมของจุ๊บเมด นะครับซึ่งจุ๊บเมดเนี่ยก็จะมากับผองเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยใช่แล้วครับ
ได้ปีนี้มีอะไรพิเศษคะจับไข่จุ๊บเมด
โอ้ ปีนี้มีจับไข่จุ๊บเมดรางวัลเยอะมากเลยนะซึ่งจับไข่ครั้งหนึ่งอ่ะแค่100 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ อยู่แล้วเนี่ยดังได้จับ ของรางวัลมีอะไรบ้างโอ้นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นี่ก็คือที่ฉันได้มานะ
นี่อู้ <laughs> นี่เห็นว่าเยอะแยะมากมายเลยแจกจุ๊บเมกกันเต็มๆนะครับ
ให้หมอเมธฝากถึงแฟนคลับนิดนึงค่ะว่าอยากจะเชิญชวนมาร่วมงานยังไงบ้างในปีนี้
ก็สำหรับปีนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นปีที่พลาดได้เลย หลากหลายรูปแบบเลยนะครับยังไงก็มาเจอผมหน่อยเหงาอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ได้เลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Horo Next Gen นะคะ นี่เลยเจ้าของร้านคนสวยนะคะ พี่ฟ้าสวยของเรานั่นเอง
ค่ะ ได้เลยยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ก็งานยิปซีแฟร์นะคะ เราจัดกันเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้เราก็จัดกันที่หอศิลป์กรุงเทพนะคะ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมีที่จอดรถนะ แล้วก็งานนี้เป็นงานที่รวมตัวคนดูไพ่แล้วก็คนทำไพ่คนไทยที่ใหญ่ที่สุดแบบมาก ๆ เลยงานหนึ่งนะคะ เป็นงานที่ถ้าเกิดคุณมีความสนใจไม่ต้องเป็นหมอดูก็ได้นะ มาลองเดินดูงานนี้ดูนะคะ เหมือนเปิดโลกใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ ร้านของเรานะคะ วันนี้เรามากับ Horo Next Gen นะ ก็จะมีหินนะคะ แล้วก็อุ๊ยหน้าร้านอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ มีหินมีเทวรูปนำเข้าจากอินเดียค่ะ แล้วก็หินแท้หลากหลายชนิดนะคะสำหรับในการปรับพลังงานแต่งโต๊ะก็ได้นะคะ ก็ถ้ายังไงท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เรายังอยู่ที่นี่นะคะหอศิลป์กรุงเทพนะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 นี้เลยนะคะ หวังว่าจะได้พบทุกคนนะคะ
ต่อมานะคะเราอยู่กันที่บูธ Dream Magician Tarot นะคะก็เป็นร้านขายไพ่อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าทางร้านเนี่ยมีทั้งคู่มือนะคะไพ่ Mass Market นะคะแล้วก็ไพ่นำเข้าจากต่างประเทศมากมายนะคะแถมราคายังพิเศษมากๆอีกด้วยค่ะเดี๋ยวกิฟจะพาไปชมสัมภาษณ์นะคะเจ้าของร้านกันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กิฟก็อยู่กับคุณดรีมนะคะ แล้วก็ร้าน Dream Magician ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะคุณดรีม วันนี้แต่งตัวได้ตรงธีมมากๆ โอเค ขออนุญาตงั้นเดี๋ยวให้คุณดรีมช่วยแนะนำงานแล้วก็โปรโมทร้านได้เต็มที่เลย
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมชมบูธนะคะ Dimension Tarot ค่ะ คือบูธของเรา ทั้งไพ่หนังสือคู่มือแปลนะคะ แล้วก็มีไพ่นำเข้า limited หายากมากมายด้วยนะคะ วันนี้ดิมก็มาโปรโมทหนังสือไพ่ชุดใหม่ของดีมเองนะคะ ชื่อว่าไขรหัสลับไพ่ยิปซีที่ไม่มีใครเคยบอกนะคะ ต้องบอกว่าเป็น hot item นะขณะนี้นะคะ เพราะว่าโซเอาภายในเวลารวดเร็วนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องรีบมาที่บูธแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะหมดภายในวันนี้ด้วยซ้ำนะคะ คือถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นราคาเต็มแล้วนะคะ หนังสือของเราสวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งแบบภาพสีสันสวยงาม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ
ได้โอเคค่ะ
นิดนึงนะคะ
โอเค เดี๋ยวให้คุณดีมช่วยเปิดรีวิวหนังสือให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ
นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นสี งามมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะ เนื้อหาอัดแน่นมากค่ะ
ขาดอย่างเดียว
ได้ อุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์
ชุดนี้นะครับ ขาดอย่างเดียวคือไม่เนี่ยครับ ขาดชุดนี้ เป็นชุดดรีมที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะ แต่ว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ เล่มนี้อาจารย์กามลการันตีนะว่า พอเล่มนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์กามลคิดไม่ออกแล้วว่าตัวเองจะเขียนหนังสืออะไรนะครับ เพราะอัดแน่นมากๆด้วยความรู้จริง ๆนะครับครบถ้วนครับ เพราะฉะนั้น ไพ่หนังสือเล่มนี้จะ reprint อีกหลายรอบแน่นอนครับ ตามเสียงเรียกร้องของทุกคนในอนาคตครับผม
ได้เย้ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ต่อมานะคะเราอยู่กันที่บูธ The Wheel of Fortune Tarot นะคะ อย่างที่กิฟบอกไปนะว่าปีนี้เรามีศิลปินชาวต่างชาตินะคะ ที่เป็นเจ้าของผลงานเนี่ยมาเปิดบูธด้วยนะคะ ก็คือชุดนี้เลยนะ The Neo Rider Tarot Collection นะคะนะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณไอวี่นะคะ ช่วยรีวิวให้เราสักนิดนึงนะคะ Can you review for the fans, please?
Okay, so let me introduce this deck for you. It's the Neo Rider Tarot Collection with the rainbow, and I hope you like this quality since we can have the really beautiful color of the rose and the pink and purple. When you see it in a different way, you can show out with really beautiful color changing. Okay, so I really like this material with the rainbow. When you take pictures on Facebook or Instagram, you will love it since the color is so shiny and smooth. So welcome to know me about my Kickstarters. I also have new decks on Kickstarter, and thank you so much for your support.
Okay, thank you so much. ต้องบอกว่า deck นี้คือกิฟอะมีตัวนี้นะคะ The Shadow นะ ถ้าใครหลาย ๆ คนเห็น แต่จะบอกว่าอันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้นะคะนะ How many color of your collections? How many colors of your collections?
There are 8 different colors.
โอเคนะคะ ก็คือคอลเลกชันนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ Thank you so much.
ต่อมานะคะเราลงมาดูงานด้านล่างกันนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ดูดวงนะคะ โดยที่ในงานเนี่ยก็จะมีหมอดูชื่อนำนะคะ ชื่อดังนะชั้นนำในประเทศไทยนะคะ เราสามารถไปจองคิวแล้วก็ดูได้โดยที่ราคาก็จะพิเศษนะคะนะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีบูธขายของนะคะ แล้วก็ซุ้มให้ถ่ายภาพด้วย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ 78 Stories Tarot นะคะ ไม่เป็นหมอดูก็อ่านได้นะคะ นี่เลยอยู่กับเจ้าของบูธนะคะ ซึ่งตอนนี้ไพ่ชุดนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่หลาย ๆ คนน่าจะเห็นแล้วนะ ก็กำลังมาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กันสักนิดนึงดีกว่านะคะ ให้อาจารย์ช่วยแนะนำไพ่ชุดนี้หน่อยค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ ก็ตัวนี้นะครับไพ่ตัวนี้ออกแบบมาในนามของ Tarot บวก Oracle นะครับ เพื่อต้องการให้อ่านง่ายนะครับ เราจะดูจากหน้าไพ่ก็ได้นะครับ ว่าหน้าไพ่เนี่ยมันมีความทันสมัยในยุคนี้มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Emperor Empress Magician Wheel of Fortune Temperance หรือ Judgment ก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่ง Devil ที่คล้ายกับคุณชูวิทย์ก็ตามนะฮะซึ่งจริงๆเราต้องการใช้เพื่อให้เข้าใจง่ายใช้ง่ายอย่างสโลแกนที่บอกเลยครับ ไม่ได้เป็นหมอดูก็สามารถอ่านได้ เป็นไพ่สำหรับมือใหม่ และมือเก่าได้ทุกคนเลยครับ เราต้องการออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แค่ตั้งคำถามแล้วเปิดไพ่คุณก็สามารถได้คำตอบครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาจัดโปรครับอยู่ที่หอวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับ สมมติใครที่ซื้อ1สำรับนะครับลดเลย50 บาทครับแต่ถ้าซื้อ2สำรับลดเลย150 บาทนะครับผมแล้วก็ท้ายสุดนะครับ มีกำไลพระแม่รัศมีครับผม อันนี้เป็นองค์ชามนะครับสวยมากนะครับทำมาจากเงินแท้นะฮะออกแบบโดยคนที่ทำมงกุฎมิสแกรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะฮะมีทั้งสี rose gold กับสีเงินลงดำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มางานนี้นะครับ ไม่ควรพลาดแต่แนะนำให้มาที่ชั้น L นะครับ ชั้นใต้ดินก่อนนะฮะถ้าเกิดขึ้นไปชั้นบนก่อนอาจจะหมดตัวก่อนที่จะมาซื้อของผมนะ แนะนำมาซื้อของผมก่อนนะกันนะครับผมฝากตัวอาจารย์แบงค์ทาโร่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาเดินชมงานได้นะคะ สนุกสนุกนะ เราลองมาศึกษาดูนะคะ ถ้าเราชอบนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะคะของศาสตร์ ดูดวงมากมายเลยนะคะนะ แล้วก็แถมยังจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้กิฟประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์กามลแล้วก็ทีมงานคนมองฟ้านะคะ ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะนะ อันนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศในงานนะคะ ว่าคนค่อนข้างเยอะนะ ถึงแม้ว่าสถานที่มันจะเล็กนะ แต่ว่าอบอุ่นมากๆนะคะนะ ยังไงก็ลองมาเดินชมกันได้นะคะ ไม่ต้องเป็นหมอดูก็ได้นะ เพียงคุณเป็นคนชอบดูดวงหรือว่าสนใจทางด้านนี้นะคะนะ อย่าลืมนะคะ พบกันได้ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ ยังไงวันนี้ที่ชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ